สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot Abundance by Apinya ค่ะ ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์ของเพื่อนๆด้วยนะคะ เราทำงานกับ Magical Message Fairy กันนางฟ้ามีสิ่งใดจะสื่อสารจากเบื้องบนนะคะ ขออนุญาตสื่อสารกับเพื่อนๆด้วย ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์ของทุกๆท่านด้วย ให้พลังบุญพลังบวกนี้จงมีแด่ทุกท่านนะคะ ก็ไม่ว่าเพื่อนๆคิดหวังปรารถนาสิ่งใดนะคะ ขอให้สิ่งนั้นเป็นประโยชน์แก่ตัวท่านและก็ครอบครัว ในการปัจจุบันและเบื้องหน้าด้วยค่ะ เอาละค่ะ มีสิ่งใดจะบอกนะ Your desire is within reach. Wow. Get some exercise. Connect with nature. Wow, wow, wow. Goodbye the old to hello the new. สดใสมากค่ะ เป็นพลังงานที่ดีมากเลยนะวันนี้ เรียกว่าถ้าวันนี้นางฟ้าอันนี้เป็นไพ่ของ Magical เนาะอ่า Magical Message Fairy นางฟ้าที่แบบนางฟ้ามามาสื่อสารมาบอกเนาะ มันเป็นพลังของผู้ที่ อืมมีความสมดุลระหว่างเรื่องทางโลกกับทางธรรมค่ะเพื่อนๆนะ เป็นเศรษฐีเป็นพลังงานของ Abundance แหละที่เริ่มต้นใหม่ เติบโตด้วยปัญญาและก็พลังของธรรมชาติด้วยนะ การที่เพื่อนๆมี มีความปรารถนาบางอย่าง แล้วก็คุณงามความดีที่ทำเนี่ย ตอนนี้เรียกว่าใกล้ถึงผลสำเร็จแล้วนะ ไพ่ใบนี้ชี้ถึงพลังความศรัทธาค่ะในตัวเองในอนันตจักรวาลนะ มันเป็นจุดเริ่มต้นเลยค่ะ ทางทางความมั่งคั่งของเพื่อนที่มันจะเริ่มไหลมาเทมาแล้วให้เพื่อนเชื่อแล้วก็ไว้วางใจในเส้นทางของตัวเองที่มีอยู่นะคะ แล้วก็อย่าลืมเยียวยาตัวเองนะ ด้วยการออกกำลังกายนะ ออกกำลังกายควบคุมอาหารใครเครียดไหมนะ อะไรอย่างเงี้ยนะ ขยับนิดนึงนะ เพื่อปรับเปลี่ยนพลังชีวิตของตัวเองค่ะนะ เพราะว่าเขาว่ากันว่าอืมเราพอเรามีวินัยในการสร้างสมดุลชีวิตอะค่ะ มันก็จะทำให้ร่างกายและจิตใจเราแข็งแรงเข้มแข็ง แล้วมันก็จะปรับเปลี่ยนไปหลายๆเรื่องเลยนะ ทั้งการที่เราจะคอนเน็กกับพลังงานธรรมชาติติดต่อกับพลังงานธรรมชาติด้วยความสงบไพ่ใบนี้เป็นเป็นไพ่แห่งความสงบกลับมาสู่ต้นกำเนิดค่ะเพื่อน เพื่อสามารถเปิดรับพลังของธรรมชาตินะ พอจิตเราอะค่ะได้เชื่อมกับพลังงานที่บริสุทธิ์เราก็จะได้ปัญญาแห่งธรรม เราก็จะได้การตื่นรู้ มันจะทำให้เราเข้าใจความสมบูรณ์ที่แท้จริงของชีวิตอะค่ะนะ เรียกว่า การที่เราพึงขนขวายในความดีพึงพึงห้ามจิต จากความชั่วค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะใจเราอ่ะก็จะมีความยินดีเนาะในสิ่งที่เราทำเราก็จะไม่ไม่ประมาทในชีวิตอะค่ะนะเรียกว่า ครูบาอาจารย์บอกว่าหม้อหม้อน้ำเต็มด้วยหยดน้ำตกลงมาทีละหยดฉันใดใช่ไหมผู้มีปัญญาสั่งสมบุญแม้ทีละน้อยย่อมย่อมบุญเต็มฉันนั้นน่ะนะคือคือ connect ไปเถอะค่ะ connect ธรรมชาติทำความดีไปเถอะนะในความสงบได้ปัญญาแห่งธรรมนี่แหละนะ เราก็จะสั่งสมบุญดีๆไว้เพราะว่าเนี่ยค่ะเขามาบอกใบสุดท้ายบอกว่าเพื่อนๆจะเปลี่ยนผ่านสู่เส้นทางใหม่ค่ะนะบอกลาสิ่งที่แบบ ในนี้บอกอะไรอะแบบคือ part of your life นะคือสิ่งที่เป็นอดีตก็ล่วงไปแล้วสิ่งที่อนาคตก็ยังมาไม่ถึงก็อยู่กับปัจจุบันนี่แหละนะเพราะว่าผู้ที่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงยอมรับเส้นทางใหม่ๆด้วยหัวใจที่เปิดกว้างเนี่ยต้องอยู่กับปัจจุบันขณะให้ได้ก่อนนะคะแล้วเพื่อนๆจะมีสิ่งดีงามเข้ามาในชีวิตอย่างมั่งคั่งมั่งคงอุดมสมบูรณ์ค่ะขอบุญรักษาคุณพระคุ้มครองปกป้องคุ้มภัยโชคลาภมั่งมีบารมีพร้อมพรั่งถึงซึ่งอริยทรัพย์ ทั้งทางโลกและทางธรรมมนุษย์สมบัติบริวารสมบัติทรัพย์สมบัติสวรรค์สมบัติจักรพรรดิสมบัติและนิพพานสมบัติทั่วกันทุกท่านทุกคนเถิดสาธุสาธุค่ะ เราเจอกันนะคะ